วัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ แปดโมงสิบสองนาทีนะครับ ของวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมจะพา ไปรายการมาดู อ่ารอบเกาะแรตนะครับ ซึ่งผมเดินออกจาก ที่พักนะครับ บ้านชมเล โฮมสเตย์รีสอร์ทนี่ครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยคลาสสิกมาก ที่อยู่ที่เกาะแรตนี้มานานแล้วครับ
ครับผมเกิดที่นี่ครับ
โอ้เกิดตรงนี้เลยครับ โอ้บ้านหลังนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
หลายปีแล้วมั้ง
อืมนี่ครับที่เขา นี่เขาเรียกว่ากำลังทำอะไรครับ
อวนลอยกุ้งครับ
อวนลอยกุ้งนะครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับ ครับนี่ฮะ กุ้ง นี่ฮะเกิดที่นี่เลยนะครับโอ้โหที่จากปากเลย ผมเกิดที่นี่เลยครับนี่ ก็เราก็ เที่ยวแบบวิถีชุมชนนะครับ ขนอมอยู่ตรงไหนอ่าคุณเอกครับ photographer ช่างภาพของเราเนะครับ ข้างหน้านี่เองนะครับ ขนอม อำเภอขนอม
นู้นนะฮะเขานู้นนะครับ
ครับผม เดินนี่ก็บ้าน บ้านที่เราพักโอ้โหคลาสสิกแล้วก็ทันสมัยมาก นี่ได้กลิ่นกลิ่นทะเลเลยนะ อันนี้ก็เป็น นี่เด็กฮะ นี่เรากำลังเดินไปที่ ทานอาหารเช้านะครับโรงเตี๊ยม เมียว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  แมว ครับ สวัสดีครับ ครับก็แรดก็แรด นี่ปูบุรินน่าจะ ทำประมงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ นี่มีนวดแผนไทยด้วย มีนวดแผนไทยด้วย นี่บ้านระเบียงเล นี่ครับ พี่น้องชาว เกาะแรตอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี สวัสดีครับ ขอโทษนะครับ โทษครับ มีคาเฟ่ตรงนี้ด้วย อ๋อ ยังไม่เปิดมั้ง สวัสดีครับ มีศาลเจ้าพ่อเสือ นี่ฮะ มีศาลเจ้าพ่อเสือ นิดนึงอ่ะ ใครมาไหว้เจ้าขอพรตรงนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ เกาะแรต ศาลเจ้าพ่อเสือนี้สร้างมานานยังครับตรงนี้ สี่สิบปีนะครับ อ่าเผื่อใครจะมาไหว้นะครับ ตรงนี้พี่
เขามีงานครับวันนี้เขามีงานลุยไฟพี่
งานอะไรนะครับ
ลุยไฟครับ
ลุยไฟ
ครับเขาเขาเรียกว่าเบิกเนตรลุยไฟ
ที่ไหนครับ
ที่นี่ครับ
ตรงเนี้ยนะ
ข้างหน้าครับ
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับ มีเบิกเนตรลุยไฟมีทุกวันไหนครับ
วันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียวเหรอครับโอ้ครับผม
พี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่าประมาณ เรื่องก่อไฟ
นี่นี่นี่ตรงนี้เลยนี่ครับตรงนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนัดชุมชนไปสัมภาษณ์มาช่วยโปรโมทครับ ขอบคุณมากครับนี่ฮะเสื้อ สมาคมศาลเจ้าพ่อเสือ เดินต่อนะครับ โอ้นี่พี่เขากำลังปลอกมะพร้าวอยู่สวัสดีครับ โอ้ครับผมต้องเดินทางไปนครต่อครับ ขอบคุณมากครับนี่ร้าน ขายของชำแล้วตรงนี้เป็นวิหาร โพธิสัตว์กวนอิมนะครับบ้านเกาะแรตครับผม โอ้โหบ้านนี้ก็คลาสสิกนะ คลาสสิกครับเป็นบ้านเก่า บ้านไม้เลย สวัสดีครับคุณป้าครับ นี่ฮะอันนี้เป็นสะพานเนี่ยที่มี จุดเชื่อมต่อนะครับ จากแผ่นดินใหญ่เข้ามาเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรครับนี่ เกาะแรต ก็ไม่น่าเชื่อนะครับผมเห็นใน YouTube ไม่กี่วันนี้ แล้วก็คิดว่า อยากจะมาเที่ยวบ้างปรากฏว่า หัวหน้าคณะ ดอกเตอร์โจ๊กภัควัลลักษีก็พี่มา เที่ยวกัน ก็ไม่คิดว่าจะได้นอนที่เกาะแรตตอนแรกคิดว่าจะได้นอนที่ชุมชนบ้านเขาพิทักษ์นะครับอำเภอ ตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็น เขื่อนรัชประภานู่นน่ะ โอ้นี่จะจะเป็นอะไรเป็นเคยเหรอ นี่มีที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เกาะแรตชุมชนบ้านเกาะแรต ชุ ชุมชนต้นแบบอันนี้บ่อน้ำร้อยปี นะครับเป็นจุดที่ทุกคนจะต้องมาเช็คอิน นี่ฮะเกาะก็ไม่ใหญ่นะรวมๆนี่ฮะประมาณนี้ ผมก็ยังเดินไม่รอบเกาะนะครับ อันนี้เป็น ศาลเจ้าไหหลำเกาะแรตครับ ที่ทำการหมู่บ้าน นี่รถของเรา อ่ะพี่ฝากด้วย พี่การโทษครับมือพี่ไม่ค่อยดี สวัสดีครับ นี่ฮะสะพานจะมาจากตรงนี้เลยเรือ เข้ามา ตรงนี้มีร้านกาแฟ โรงเตี๊ยม ชมเลโฮมสเตย์นี่ไงฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมพักคือเบอร์นี้เลยเนี่ย ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ เก้า เก้า โรงเตี๊ยมแล้วก็อาหารซีฟู้ดสุดยอดมากเมื่อคืนนะครับ ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วย ผมอยากให้ดูนะครับว่า ร้านโรงเตี๊ยม มุมรีวิวเขาดีมากๆเลย มุมของร้านบรรยากาศ เตรียมเกาะแล้วสวัสดีครับ โอ้โห นี่เจ้าของเลยห้องพักสะดวกสบายมากเลยครับ โอ้ยวิวดูสินั่นวัดอะไรครับ วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ มุมเดียวกันเลย มุมเดียวกันเลยครับ แล้วตรงนู้นเขาอะไรเกาะอะไรครับ เกาะนกเผาเราข้ามไปเที่ยวได้ใช่ไหมครับ โอ้โห
ท่านนั่งเรือไปดูปลาโลมาก็จะพาไปเที่ยวที่เกาะได้ด้วย
โอ้ เดี๋ยวเราค่อยมีเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าให้เห็นว่า ถ้าเราเดินจาก บ้านชมเลโฮมสเตย์มาตรงโรงเตี๊ยมเนี่ยไม่ได้ไกลมาก ครับ บรรยากาศดีมากลมทะเลครับมีความสุข โอ้ดูอีกทีครับนี่ ทานอาหารเย็นก็ได้ อาหารเช้าก็ได้อาหารเช้าทานตรงนี้เลยครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ จากเกาะแรตอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม